สวัสดีครับ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิว สามสิบหก แรงครับผม อันนี้เป็น สามสิบหก เอส พี ครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี จดทะเบียนปี ห้าแปด ครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับผม เก็บสีคานล่างมานะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าเป็นตราช้างครับผม ผานหลังเป็นพวงนี้ครับ ผาน ซี ซี ที Pro ครับผม รถจดทะเบียนปี ห้าแปด ครับ เครื่องเครื่องดีครับผม เครื่องเดิมๆไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ ท่านใดสนใจแวะมาชมได้ครับผม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครึ่งครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ